ภูมิอากาศของสาธารณรัฐศรีลังกามาก่อน
สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาทำ ลาบ เขาเรียกสบายนาง หรือตามบ้านภาคอีสานก็จะเรียกสามสิบกีบนะ
เวลาสิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบแปดนาทีนายคเนศ ประสาทการซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
จะลองทำครั้งแรก ยังไม่เคยทำหรอกแต่เห็นหลายๆคนทำแล้วก็น่ากิน
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม
ก็เลยอยากจะทำลองดูว่ามันจะน่ากินหรือเปล่า เริ่มต้นเราก็จะใส่
แห่งสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลประจำประเทศไทย
พริกก่อน นี่
ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลประจำประเทศไทยนายคเนศ
เริ่มต้นจะใส่พริก ผงพริกขั่วนี่แหละครับ นี่ ชอบกินเผ็ดก็จะใส่เยอะหน่อย
ประสาทการเคยดำรงตำแหน่งเป็นอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงเหนือกระทรวงการต่างประเทศ
เสร็จแล้วก็จะตามด้วยข้าวคั่วนะครับ
สหพันธ์สาธารณรัฐประชาธิปไตยเนปาลมาก่อน
วิธีทำลาบทาง ทางอีสานจะขาดไม่ได้พริกผงกับข้าวคั่วนี่ข้าวคั่ว
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสามนาทีนางสมันตาเคชยสุริยะซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม
อันนี้คั่วเองหอมๆเลยครับ อันนี้เราลวกมาแล้วนะครับ ลวกใส่เกลือแล้วก็ใบมะกรูด
แห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย
เสร็จแล้วก็จะใส่ผงชูรส
ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำประเทศไทย
ผงชูรส ใส่ประมาณนี้ไม่เยอะ
นางสมันตาเคชยสุริยะเคยดำรงตำแหน่งเป็นรองผู้แทนถาวรสาธารณรัฐสังคมนิยมประชาธิปไตยศรีลังกาประจำสหประชาชาติณ
<laughs> หนึ่งช้อน เสร็จแล้วก็ จะใส่มะนาวเนาะ
นครเจนีวาสมาพันธรัฐสวิสมาก่อน
มะนาวก่อน มะนาวใส่ไปเลยประมาณ
เวลา สิบแปดนาฬิกาเก้านาทีนางอานามาเรีย
หนึ่งลูก
เปรียโตอาบะซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานคร
ประมาณหนึ่งลูกมะนาว
เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำประเทศไทยก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐโคลอมเบียประจำประเทศไทยนางอานามาเรียเปรียโตอาบะ
ใส่มะนาว เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาต่อเลยนี่มะนาวน้ำปลา
เคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตและผู้อำนวยการสถาบันด้านการทูตกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐโคลอมเบียมาก่อน
เอา เอาใส่แค่นี้ก่อนน้ำปลาเดี๋ยวมันเค็ม
เวลา สิบแปดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ใส่เยอะเดี๋ยวมันเค็มแล้วเอาคืนยาก
นางเฮเลเนอร์ บุกลีเกอร์ อาเทียดา
เสร็จแล้วคนก่อนเลยอ่ะ
ซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทย
นี่ คนให้เข้ากัน มันจะออกประมาณสีนี้แหละ
ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสมาพันธรัฐสวิสประจำประเทศไทยนางเฮเลเนอร์
พริกจะคั่วแบบดำๆหน่อยหนึ่ง
บุกลีเกอร์ อาเทียดาเคยดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตสมาพันธรัฐสวิสประจำสาธารณรัฐแอฟริกาใต้มาก่อน เวลา สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีนายโมฮัมหมัดจินนาซึ่งมีถิ่นพำนักอยู่ที่กรุงเทพมหานครเฝ้าทูลละอองที่พระบาทถวายอักษรสารตราตั้งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมัลดีฟส์ประจำประเทศไทย
โอ้โห เป็นก้อนเลยครับ จะลองชิมดูก่อน นิดนึงว่ารสชาติเป็นยังไง
ก่อนที่จะมาดำรงตำแหน่งเป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็มแห่งสาธารณรัฐมัลดีฟส์ประจำประเทศไทย
อืม ขาดน้ำปลา แต่เผ็ดใช้ได้เปรี้ยวใช้ได้
นายมูฮัมหมัดจีน่าเคยดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการทั่วไปบริษัทกรีนพาราไดซ์กรุ๊ปจำกัดมหาชนสาธารณรัฐมัลดีฟส์มาก่อน
ปลา เสร็จแล้วก็จะใส่ อันนี้ก่อนนะ หอมจะมีผักชี นี่แหละ
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจแทนพระองค์ดังนี้
แล้วก็ต้นหอม ใส่นี้ก่อน ส่วนสะระแหน่ไว้ใส่ตอน ทีหลัง
วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาห้าสิบห้านาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ไปยังอาคารเมรุสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา
ต้นหอม คนเลยครับ คนให้เข้ากันอีกรอบนึง นี่ มันก็จะ มีรสชาติของมะนาวกลิ่นของมะนาวนี่นะ
หลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิตสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยประจำปีการศึกษา
แล้วก็ มีรสชาติของ ต้นหอม
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
กลิ่นข้าวคั่ว
จำนวน สองร้อย คน
แรงครับ
โอกาสนี้พระราชทานพระราโชวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความว่า
หอมเลยกลิ่นข้าวคั่ว พอเราคั่วเอง
บัณฑิตทั้งหลายเมื่อสำเร็จการศึกษาแล้วย่อมมุ่งหวังที่จะออกไปประกอบวิชาชีพพยาบาลให้สำเร็จผลเป็นประโยชน์แก่ตนและแก่ส่วนรวมการที่จะทำให้ได้ดังที่กล่าว
นี่ นี่ครับจะออกมาประมาณนี้ เมนู พอเราจะตักใส่จานเราก็จะโรยด้วยสะระแหน่
บัณฑิตต้องมีความรู้ในหลากวิชา
เดี๋ยวเราลองชิมดูก่อน
และมีความสามารถที่จะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ให้ได้ผล
อือหือชิ้นเบ้อเร่อเลย
บนพื้นฐานของความมีสติรู้ตัวความสงบมั่นคงในจิตใจ
โอ้มีแต่ชิ้นใหญ่ๆ
ความคิดวิจารณญาณอันรอบคอบและจรรยาบรรณแห่งวิชาชีพ
อือหือ
พร้อมกันนั้นก็ต้องติดตามความก้าวหน้าทางวิชาการและเทคโนโลยีอยู่ตลอดเวลารวมทั้งเสริมสร้างความเข้าใจอันดีของผู้ที่ทำงานร่วมกันตลอดถึงผู้ป่วยและผู้รับบริการเพื่อให้สามารถปฏิบัติงานได้อย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพ
อือหือ อร่อยอร่อย อร่อย นะ ถ้าใครอยากชิมก็ลองทำดูนะครับ